ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเห็ดของโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองปอน เรื่องการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า ตามนโยบายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจุดมุ่งหมายพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต อันหนึ่ง ตามจุดเน้นของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เน้นให้มี หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ทักษะอาชีพ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองปอน จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อจุดเน้นของทางคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้จัดทำโครงการเพาะเห็ดนางฟ้าขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และสามารถต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพในอนาคตได้ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเห็ดนางฟ้ากันเลย หนึ่ง ขี้เลื่อยไม้ยางพารา หนึ่งร้อย กิโลกรัม สอง รำข้าวละเอียด หกถึงสิบ กิโลกรัม สาม ปูนขาว หนึ่ง กิโลกรัม สี่ น้ำตาลทรายแดง หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ยิปซัม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม หก ดีเกลือ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม เจ็ด น้ำสะอาด แปด หัวเชื้อเห็ดนางฟ้า เก้า ถุงพลาสติกทนร้อนขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้ว สิบ คอขวดพลาสติก สิบเอ็ด สำลีใยสังเคราะห์ สิบสอง ฝาปิดคอขวดหรือหนังสือพิมพ์ สิบสาม ยางรัด และ สิบสี่ หม้อนึ่งความดันแบบลูกทุ่ง เมื่อรู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ครบแล้วไปดูขั้นตอนการเพาะเห็ดกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง นำส่วนผสมดังกล่าวข้างต้นผสมให้เข้ากันด้วยมือแล้วปรับความชื้น หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเติมน้ำพอประมาณ ใช้มือกำขี้เลื่อย บีบให้แน่น ถ้ามีน้ำซึมที่ง่ามมือแสดงว่าเปียกเกินไป ให้เติมขี้เลื่อยแห้งเพิ่ม ถ้าไม่มีน้ำซึมให้แบมือออกขี้เลื่อยจะรวมตัวกันแล้วแตกออก สองถึงสาม ส่วน ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าแบมือแล้ว ขี้เลื่อยไม่รวมตัวเป็นก้อนแสดงว่าแห้งไปให้เติมน้ำเล็กน้อย บรรจุขี้เลื่อยที่ผสมเสร็จแล้วใส่ถุงพลาสติกทนร้อน น้ำหนัก แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กรัม นำไปใส่เครื่องอัดก้อนเห็ด หรือกระแทกกับพื้นพอประมาณ และทุบให้แน่นพอประมาณ สองในสาม ของถุง ใส่คอขวดแล้วปิดด้วยสำลี นำไปนึ่งฆ่าเชื้อ สอง ชั่วโมง นับเวลาจากการที่ไอน้ำพุ่งขึ้น จากฝาถังแบบลูกทุ่มแล้วนำมาพักให้เย็นในที่สะอาด ขั้นตอนที่สอง การใส่หัวเชื้อ หนึ่ง หัวเชื้อควรเลือกหัวเชื้อที่เจริญเต็มเมล็ดธัญพืชใหม่ๆ เพราะเชื้อในระยะนี้กำลังแข็งแรงและเจริญเติบโตรวดเร็ว สอง สถานที่เขี่ยเชื้อเห็ดควรเขี่ยในห้องที่สะอาดและสามารถป้องกันลมได้ เพื่อช่วยลดการปนเปื้อนทำให้เปอร์เซ็นต์ของก้อนเชื้อเสียต่ำลง สาม ในการเขี่ยเชื้อเห็ด ควรใช้แท่งแก้วคน โดยการเผาไฟให้ร้อนฆ่าเชื้อ แล้วค่อยนำไปคนเชื้อในขวดให้แตกเป็นเมล็ด แล้วทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แล้วจึงใส่เชื้อเห็ด สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดต่อหนึ่งก้อน แล้วปิดด้วยสำลีและตามด้วยหนังสือพิมพ์อีกชั้น สี่ นำก้อนที่ใส่หัวเชื้อนำไปพักในห้องบนพื้นที่สะอาด และขั้นตอนสุดท้าย ห้า บ่มก้อนเชื้อไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วัน แล้วย้ายไปใส่โรงเก็บเห็ด เปิดจุกสำลี รดน้ำดูแล และเก็บผลผลิต และนี่ก็เป็นขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าของห้องเรียนเห็ด โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองปอน ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ